แม่นมากอย่างกับตาเห็น ตกตะลึงกันยกบ้าน ขนลุก อาจารย์ดังทักเตือนหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ชาวราศีกรกฎในช่วงเวลานี้กำลังจะพบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ราวกับประตูแห่งโชคลาภถูกเปิดออกอย่างเต็มที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และเหล่าเทวดาผู้คุ้มครอง ได้ลงมาประสิทธิ์ประสาทพร โอบอุ้มและชี้ทางแห่งความมั่งคั่งให้กับท่าน บุญเก่าที่ได้สั่งสมมาหลายภพหลายชาติ กำลังส่งผลอย่างยิ่งใหญ่ จนทำให้โชคหล่นทับเงินทองไหลมา ราวกับสายน้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้ง หลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ที่สร้างความสั่นสะเทือนให้แก่ผู้คนทั้งหลาย ได้กลายเป็นสัญญาณสำคัญ สัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ฟ้าได้กำหนดไว้ และในห้วงเวลานี้เอง ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎกำลังพุ่งแรงจนฉุดไม่อยู่ โชคลาภพรหมหาร เงินแสนเงินล้านกำลังหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย สิ่งที่น่าตกตะลึงที่สุดคือ ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์สูงมาก ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง เงินรางวัล สิบสอง ล้านบาทกำลังรออยู่เบื้องหน้า ลองนึกภาพวันที่ผลรางวัลประกาศออกมา เลขที่ท่านถือไว้ตรงกันพอดี เสียงเฮดังสนั่นทั้งบ้าน หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด มือไม้สั่นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติไหลริน ญาติพี่น้องและคนรอบข้าง ต่างพากันตกตะลึง เพราะนี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง เงิน สิบสอง ล้านบาทนี้ ไม่ใช่เพียงรางวัลลาภลอย แต่คือผลบุญที่ท่านสั่งสมมา การทำบุญใส่บาตรการกราบไหว้พระ การอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ การช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ทั้งหมดนี้ได้หล่อหลอมกลายเป็นบุญเก่า ที่ส่งผลให้เทวดาเปิดทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเมตตาประทานพร เงินก้อนใหญ่ที่ได้มาแบบไม่ทันตั้งตัว จะกลายเป็นบันไดสำคัญ ให้ชีวิตของท่านก้าวขึ้นไปสู่ความมั่งคั่ง หนี้สินที่เคยเป็นภาระจะถูกปลดเปลื้อง บ้านหลังใหม่ที่เคยฝันไว้จะเป็นจริง ครอบครัวจะมีความสุขอิ่มหนำ ลูกหลานจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด และที่สำคัญท่านจะได้มีโอกาส ในการต่อบุญสร้างบุญใหม่ เพื่อเสริมบารมีให้สูงส่งยิ่งขึ้นไป นี่ไม่ใช่เพียงจุดเปลี่ยนทางการเงิน แต่เป็นการเปิดเส้นทางใหม่ในชีวิต จากความเหน็ดเหนื่อยและอุปสรรคทั้งหลาย กำลังจะพลิกกลายเป็นความราบรื่น งานที่ติดขัดจะเริ่มไหลลื่น โอกาสใหม่จะปรากฏขึ้นไม่ขาดสาย สิ่งที่เคยปิดกั้นจะถูกเปิดออก ประตูแห่งความสุขและความเจริญรุ่งเรือง กำลังรอให้ท่านก้าวเดินเข้าไป ในห้วงเวลานี้ ดวงของชาวราศีกรกฎกำลังเรืองรองที่สุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาให้โชคให้ลาภ เทวดาคุ้มครองทุกย่างก้าว บุญเก่าส่งผลอย่างแรงกล้า ชีวิตกำลังจะพลิกผันไปสู่ความมั่งคั่ง เหมือนฝันที่เป็นจริงต่อหน้าต่อตา และการถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เงิน สิบสอง ล้านบาท คือสัญลักษณ์แห่งความเมตตาที่ท่านได้รับ พลังงานโดยรวมของคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่งานกับเงินเดินคู่กันอย่างชัดเจน เหมือนคลื่นน้ำที่นิ่งภายนอกแต่ภายในมีกระแสเชี่ยวกราดซ่อนอยู่คุณจะรู้สึกอยากจัดระเบียบชีวิตการทำงานใหม่อยากปิดงานค้างเก่าและเริ่มต้นสิ่งที่มั่นคงกว่าเดิมความนิ่งสุขุมรอบคอบคืออาวุธสำคัญของเดือนนี้เมื่อใช้ความอ่อนโยนและความตั้งใจจริงซึ่งเป็นธรรมชาติของชาวกรกฎนำทางจะสามารถเปลี่ยนความกดดันให้กลายเป็นโอกาสได้อย่างน่าดีใจ
ช่วงต้นเดือนจังหวะงานเน้นเรื่องเอกสารการประสานงานและการสื่อสารกับหลายฝ่ายคุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นตัวกลางเก็บรายละเอียดตรวจทานข้อกำหนด หรือนำเสนอข้อมูลที่ต้องอาศัยความเข้าใจเชิงลึกจุดแข็งของคุณคือความใส่ใจ และความละเอียดจงใช้สิ่งนี้สร้างความน่าเชื่อถือกับหัวหน้าและลูกค้าหากมีงานค้างจากเดือนก่อนให้เร่งเคลียร์เพราะเมื่อกลางเดือนงานใหม่จะไหลเข้ามามากขึ้นและต้องการพื้นที่ว่างในตารางคุณจะพบว่าการแบ่งเวลาเป็นบล็อกสั้นๆช่วยให้โฟกัสดีขึ้นเช่นตั้งใจทำงานลึกหนึ่งชั่วโมงแล้วพักสิบห้านาที ก่อนเริ่มรอบใหม่วิธีนี้ทำให้พลังใจคงที่ และผลงานออกมามีคุณภาพสำหรับคนทำงานประจำบรรยากาศในทีมจะเริ่มขยับผู้ใหญ่หรือหัวหน้าให้ความสนใจในวิธีคิดของคุณมากขึ้น จึงเหมาะกับการเสนอแนวทางที่ทำได้จริงมีต้นทุนชัดเจนและวัดผลได้อย่าเพียงบอกไอเดียควรแนบแผนปฏิบัติการอย่างคร่าวๆว่า จะเริ่มจากอะไรใช้ทรัพยากรอะไรและคาดหวังผลอย่างไรในระยะสั้นกับระยะกลางคุณมีโอกาสได้รับบทบาทดูแลงานชิ้นสำคัญหรือโปรเจกต์ที่ต้องคุมคุณภาพรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คุณเก็บได้ครบถ้วนจะทำให้ชื่อเสียงใน องค์กรดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คนที่กำลังมองหางานใหม่หรืออยากย้ายตำแหน่งควรเตรียมพอร์ตผลงานให้พร้อมเน้นผลงานที่เล่าด้วยตัวเองได้ว่าแก้ปัญหาอะไรตัวเลขหรือผลลัพธ์ที่ชี้วัดความสำเร็จ และบทเรียนที่ได้รับจากนั้นใช้เครือข่ายเก่าติดต่อถามไถ่ข่าวคราวจะมีผู้ใหญ่ หรือเพื่อนร่วมงานเดิมชี้ทางให้เจอโอกาสที่เข้ากับบุคลิกของคุณงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการงานหลังบ้านงานดูแลลูกค้างานด้านข้อมูลงานวางระบบงานที่ต้องอาศัยความเข้าใจคนและความอดทนจะส่งเสริมดวงเป็นพิเศษผู้ประกอบการและฟรีแลนซ์ในเดือนนี้ควรกลับไปดูสัญญาเงื่อนไขการชำระเงินและรอบบิลให้ละเอียดการจัดสรรกระแสเงินสดคือหัวใจคุณอาจพบจุดรั่วเล็กๆที่เคยมองข้ามเช่นค่าบริการรายเดือนที่ไม่จำเป็นหรือส่วนลดที่ยังไม่ได้ขอจากซัพพลายเออร์เมื่อต่อรองอย่างสุภาพแต่ชัดเจนจะได้เงื่อนไขที่ดีขึ้นลูกค้าเก่ามีแนวโน้มกลับมาซื้อซ้ำหรือขยายงานจึงควรทำแคมเปญดูแลลูกค้าเดิมเล็กๆเช่นเสนอแพ็กเกจบำรุงรักษาตรวจเช็คคุณภาพหรือของแถมที่ใช้งานได้จริงชาวกรกฎมีพรสวรรค์ด้านการดูแลความสัมพันธ์เมื่อนำมาใช้ในเชิงธุรกิจอย่างจริงใจลูกค้าจะรู้สึกอุ่นใจและผูกพันมากขึ้น
กลางเดือนเป็นช่วงเร่งเครื่องงานเกี่ยวกับการเจรจานำเสนอยื่นข้อเสนอราคาหรือปิดดีลมีสัญญาณที่ดีแต่ต้องเตรียมข้อมูลต้นทุนกำไรระยะเวลาดำเนินการและความเสี่ยงสำรองไว้ให้ครบข้อควรระวังคือความช้าจากระบบอนุมัติหรือจากบุคคลที่ระมัดระวังเกินไปวิธีรับมือคือแยกสิ่งที่ควบคุมได้ออกจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แล้วเดินหน้าตามแผนที่อยู่ในมือระหว่างรออนุมัติให้ใช้เวลานี้ปรับขั้นตอนงานให้กระชับเตรียม template เอกสารหรือ checklist มาตรฐานเมื่อไฟเขียวมาคุณจะเคลื่อนงานได้เร็วและดูเป็นมืออาชีพมาก ปลายเดือนมีแนวโน้มต้องเดินทางสั้นๆเพื่องานพบปะทีมต่างแผนกหรือคู่ค้าภายนอกซึ่งจะเปิดมุมมองและทำให้เห็นเส้นทางเติบโตใหม่ใครที่อยาก upskill ควรลงคอร์สสั้นที่ใช้ได้ทันทีเช่นการเล่าเรื่องเชิงข้อมูลการทำรายงานให้เข้าใจง่ายการสร้าง dashboard พื้นฐานหรือเทคนิคการสื่อสารกับคนหลากหลายสไตล์การลงทุนกับทักษะเหล่านี้คืนกำไรเป็นความก้าวหน้าในงานอย่างคุ้มค่า
ด้านการเงินภาพรวมมั่นคงขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปรายรับหลักมาจากงานประจำหรือสัญญาที่ทำต่อเนื่องอยู่ในเกณฑ์สม่ำเสมอและมีโอกาสได้รายได้พิเศษจากงานเสริมงานชั่วคราวหรือโบนัสย่อยจากผลงานระวังรายจ่ายที่มาจากความเอ็นดูคนรอบตัวและความใจอ่อนของคุณหากต้องช่วยเหลือใครให้กำหนดขอบเขตตั้งแต่ต้นเช่นช่วยด้วยแรงหรือความรู้ก่อนช่วยด้วยเวลาแทนเงินสดหรือถ้าจำเป็นต้องช่วยด้วยเงินให้ช่วยเท่าที่ไม่กระทบแผนหลักของตนเอง และควรทำเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อนต้นเดือนเหมาะกับการวางงบประมาณทั้งเดือนจัดลำดับรายการผ่อนชำระบัตรต่างๆค่าบริการรายเดือนและค่าใช้จ่ายจำเป็นแล้วกันเงินส่วนหนึ่งเป็นกองสำรองฉุกเฉินแม้ จะเป็นจำนวนไม่มากแต่ความสบายใจที่ได้จะทำให้คุณตัดสินใจเรื่องเงินอย่างมีสติกลางเดือนมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านครอบครัวหรือการปรับปรุงพื้นที่ทำงานเล็กน้อยหากวางแผนไว้ล่วงหน้าจะไม่ตึงมือปลายเดือนมีสัญญาณรายรับพิเศษเล็กๆจากงานนอกเวลางานที่เกี่ยวข้องกับของกินของใช้ของแต่งบ้านงานบริการที่ใส่ใจรายละเอียดและสินค้าหรือบริการที่สร้างความสบายใจจะทำเงินได้ดี ข้อควรระวังทางการเงินในเดือนนี้คือการซื้อของตามอารมณ์และการสมัครบริการที่ไม่ได้ใช้จริงก่อนกดซื้อให้หยุดหายใจลึกๆและถามตัวเองว่าสิ่งนี้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นหรือสร้างรายได้เพิ่มขึ้นใน หนึ่งถึงสาม เดือนหรือไม่ถ้าไม่ชัดเจนให้พักไว้ก่อนอีกเรื่องที่ต้องระวังคือการค้ำประกันหรือให้ยืมชื่อในธุรกรรมใดๆอย่าทำด้วยความเกรงใจหากปฏิเสธอย่างสุภาพตั้งแต่แรกจะปลอดภัยที่สุดใครที่ทำอาชีพอิสระการเงินขึ้นลงตามรอบงานอย่างคาดเดาได้คุณควรแบ่งรายรับทุกครั้งออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกเป็นค่าใช้จ่ายประจำส่วนที่สองเป็นกองทุนภาษี และกองฉุกเฉินส่วนที่สามเป็นเงินลงทุนในทักษะ หรืออุปกรณ์ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในอนาคตวิธีนี้จะทำให้ปลายเดือนยังคงคล่องตัวและพร้อมรับงานใหม่ โดยไม่รู้สึกกดดันเกินไป ส่วนคนที่ทำธุรกิจครอบครัวให้เน้นการจัดสต็อกอย่างชาญฉลาดไม่ตุนเกินจำเป็นแต่ไม่ขาดของขายสินค้าที่เกี่ยวกับความสะอาดความปลอดภัยความสบาย และของฝากที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านหรือความทรงจำจะขายดี
สัญญาณโชคลาภมีมาแบบเล็กแต่ถี่มากกว่าก้อนใหญ่อาจเป็นส่วนลดที่คาดไม่ถึงของแถมค่าตอบแทนพิเศษโบนัสย่อยทิปจากลูกค้าหรือโอกาสได้ของดีมือสองในราคาคุ้มค่าหากสนใจกิจกรรมเสี่ยงโชคให้เล่นแบบพอใจไม่กระทบแผนหลักเน้นตัวเลขที่สัมพันธ์กับบ้านครอบครัววันสำคัญของคนใกล้ชิดหรือสถานที่ที่เคยมีความทรงจำดีๆแต่ไม่ควรยึดเป็นรายได้หลัก คำแนะนำเสริมงานและเงินของเดือนนี้คือฝึกนิสัยตรวจสอบงานก่อนส่งทุกครั้งอย่างน้อยสองรอบรอบแรกตรวจเนื้อหารอบที่สองตรวจรูปแบบและความครบถ้วนเอกสารที่เรียบร้อยช่วยให้คุณดูมืออาชีพขึ้นมากต่อมาให้จัดชั่วโมงเงียบในแต่ละวันเพื่อทำงานยากที่ต้องใช้สมาธิแล้วค่อยนำเวลาที่เหลือไปตอบแชทประชุมหรือทำงานเบาการกำหนดขอบเขตเวลาชัดเจนจะลดความ เหนื่อยล้าสะสมส่งผลให้การตัดสินใจทางการเงินคมชัดขึ้นด้วย
เมื่อรวมทุกอย่างแล้วกันยายนนี้คือเดือนแห่งการเสริมฐานให้มั่นคงคุณอาจไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นพลุ แตกแต่จะเห็นแผนงานที่เคยกระจัดกระจายถูกเรียงเป็นระเบียบรายรับเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป และเชื่อถือได้มากขึ้นความน่าไว้วางใจของคุณเพิ่มสูงจนคนรอบตัวอยากร่วมงานด้วยหากรักษาวินัยทางการเงินและความละเอียดในงานต่อเนื่องความสำเร็จที่คุณหวังจะค่อยๆก่อตัวเป็นรูปธรรมและปลายปีจะมีข่าวดีเรื่องงานตำแหน่ง หรือโอกาสขยายรายได้ที่ทำให้ยิ้มได้อย่างภาคภูมิใจ พลังงานด้านความรักของคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เคลื่อนไปอย่างอ่อนโยน แต่มั่นคงเหมือนสายน้ำที่ค่อยๆพัดพาให้หัวใจได้พักได้ฟื้นตัว และได้มองเห็นคุณค่าของคำว่าบ้านในความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้นคุณจะเริ่มโฟกัสกับคำง่ายๆที่เคยละเลยเช่นความใส่ใจความสม่ำเสมอและความปลอดภัยทางใจสิ่งเหล่านี้กลายเป็นเสน่ห์ที่คนรอบตัวสัมผัสได้ โดยไม่ต้องพูดมากช่วงต้นเดือนบรรยากาศ เอื้อกับการคุยจากใจจริงเปิดพื้นที่รับฟัง โดยไม่รีบตัดสินคู่รักที่เคยไม่เข้าใจกันมีโอกาสปรับท่าทีใหม่ เริ่มจากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันเช่นการแบ่งหน้าที่ในบ้านการจัดเวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีคุณภาพ หรือการกลับไปทำกิจกรรมง่ายๆที่เคยทำแล้วมีความสุขด้วยกันคุณจะพบว่าความสัมพันธ์เติบโตได้ดีเมื่อทั้งสองฝ่ายรู้สึกได้รับการดูแลอย่างเป็นรูปธรรม
สำหรับคนโสดหัวใจเริ่มอุ่นขึ้นอย่างช้าๆคุณดูน่าดึงดูดเมื่อเป็นตัวของตัวเองแบบไม่ฝืนความอ่อนโยนความซื่อสัตย์และความรักครอบครัวของคุณสะท้อนออกมาจากวิธี ที่คุณดูแลชีวิตประจำวันจังหวะทำความรู้จักใหม่ๆเกิดขึ้นผ่านเรื่องงานงานอาสาการเรียนรู้ทักษะเสริมหรือวงสนทนาที่ตั้งใจมาฟังกันจริงๆคนที่มีเสน่ห์เข้าหาคุณในช่วงนี้จะเป็นคนที่ให้เกียรติเสียงของเขาหรือเธอนุ่มนวลและมีเหตุผลไม่เร่งรัดไม่ทำให้คุณต้องแบกภาระทางอารมณ์มากไปจุดเริ่มต้นจึงเป็นมิตรภาพก่อนแล้วค่อยก้าวสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกขึ้น หากคุณยังลังเลให้ใช้วิธีคุยสั้นๆสม่ำเสมอแทนที่จะทุ่มคุยนานๆครั้งเดียว เพราะความต่อเนื่องจะทำให้คุณเห็นพื้นฐานนิสัยที่แท้จริงอย่างเป็นธรรมชาติ คู่รักที่คบกันมาระยะหนึ่งจะพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัยการจัดการเงินในบ้านการดูแลผู้ใหญ่หรือการแบ่งเวลาให้กันกับครอบครัวเดิมของทั้งสองฝ่ายคำว่าเขตปลอดภัยทางใจสำคัญมากสำหรับเดือนนี้คุณควรสร้างกติกาเล็กๆร่วมกันเช่นเมื่อมีเรื่องไม่สบายใจให้พูดด้วยสรรพนามฉันแทนการกล่าวโทษให้อธิบายความรู้สึกก่อนค่อยพูดถึงสิ่งที่อยากให้ปรับและเมื่อตกลงกันได้แล้วให้จับมือทำจริงไม่ใช่แค่บอกปากเปล่าเมื่อทั้งสองคนรู้สึกว่าคำพูดมีน้ำหนักเท่ากับการกระทำความไว้วางใจจะลึกขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและความรักจะนิ่งแน่นโดยไม่ต้องแสดงออกโอเวอร์
ความสัมพันธ์ที่ยังค้างคาใจหรือห่างเหินกันไปก่อนหน้านี้มีจังหวะได้ทบทวนอย่างสันติหากต้องการคุยเคลียร์ให้เลือกเวลาที่ทั้งสองคนพร้อมไม่เหนื่อยไม่หิว และไม่รีบจากนั้นเริ่มด้วยการยอมรับส่วนที่ตนเองพลาดก่อน จึงค่อยอธิบายความต้องการในอนาคตหลีกเลี่ยงการขุดคุ้ยอดีตซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ชี้ให้เห็นรูปแบบเดิมที่ทำให้เจ็บ และเสนอวิธีใหม่ที่ชัดเจนเช่นกำหนดเวลาสื่อสารประจำวันหรือสัปดาห์ตกลงภาษารักที่เข้าใจกันและเคารพขอบเขตส่วนตัวอย่างจริงจัง หากอีกฝ่ายยังไม่พร้อมให้คุณถอยหนึ่งก้าวอย่างสงบ และกลับมาดูแลหัวใจของตัวเองก่อนเพราะศักดิ์ศรี และความรักตัวเองของคุณคือเข็มทิศที่จะพาไปสู่ความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกว่าเสมอ ภายในครอบครัวบรรยากาศอบอุ่นขึ้นมีนัดรวมญาติหรืองานเล็กๆที่ทำให้ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันคุณเป็นศูนย์กลางที่ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจแต่อย่าลืมแบ่งเวลาพักของตัวเองด้วยหากมีเรื่องความเห็นไม่ตรงกันเรื่องการเงินหรือการดูแลผู้ใหญ่ให้คุยเป็นประเด็นประเด็น และทำให้เป็นระบบเช่นทำบัญชีรายจ่ายร่วมตั้งกองกลางที่โปร่งใสและสรุปผลทุกสัปดาห์แบบสั้นๆความชัดเจนจะลดความอึดอัด และทำให้ความรักในครอบครัวไหลลื่นขึ้น
ด้านสุขภาพในเดือนนี้เน้นการปรับสมดุลพื้นฐานให้กลายเป็นวินัยที่ทำได้จริงไม่หักโหมแต่สม่ำเสมอระบบย่อยอาหารและการนอนคือหัวใจของการฟื้นตัวของคุณเริ่มจากเวลานอนตื่นให้ใกล้เคียงกันทุกวันจัดสภาพแวดล้อมห้องนอนให้มืดเงียบและเย็นเล็กน้อยปิดหน้าจอก่อนนอนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงแล้วให้เวลากับกิจกรรมผ่อนคลายที่คุณชอบเช่นอาบน้ำอุ่นอ่านหนังสือ นั่งเงียบๆหายใจลึกช้าๆประมาณห้านาทีความลื่นไหลของลมหายใจจะทำให้สมองค่อยๆสลับโหมดเข้าสู่การพักที่มีคุณภาพตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดใสขึ้นและมีพลังทำงานได้ลึกกว่าเดิม เรื่องอาหารให้เน้นเรียบง่ายย่อยง่ายและอบอุ่นท้องเพิ่มผักผลไม้ที่มีกากใยดื่มน้ำอุณหภูมิห้องสม่ำเสมอเลี่ยงการกินตามอารมณ์เมื่อเครียดโดยใช้วิธีเบี่ยงความสนใจไปทำสิ่งเล็กๆที่ทำให้ใจนิ่งเช่นเดินช้าๆ สิบถึงสิบห้า นาทีล้างหน้าเปลี่ยนบรรยากาศหรือฟังเสียงธรรมชาติแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะกินเพราะหิวจริงหรือเพื่อปลอบใจอารมณ์หากมีปัญหากรดไหลย้อนท้องอืดหรือแน่นท้องหลังมื้อค่ำให้ลดมื้อหนักตอนดึกขยับร่างกายเบาๆหลังอาหารและเว้นระยะ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนเข้านอน หากอาการไม่ดีขึ้นควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อปรับแผนให้เหมาะกับร่างกายของคุณอย่างปลอดภัย ระบบกระดูกกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่และหลังล่างต้องดูแลเป็นพิเศษจากการนั่งทำงานหรือก้มใช้โทรศัพท์นานๆการยืดเหยียดสั้นๆหลายครั้งตลอดวันให้ผลดีกว่าการยืดครั้งเดียวแบบยาวๆทุกเย็นลุกขึ้นยืนเดินเปลี่ยนอิริยาบถทุก สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีฝึกยืดสะบักเปิดอกและหมุนไหล่ช้าๆเพิ่มการไหลเวียนเลือดหากมีอุปกรณ์เช่นโฟมโรลเลอร์หรือลูกบอลนวดเล็กๆใช้คลายจุดตึงวันละไม่กี่นาทีช่วยให้หลับดีขึ้นและลดอาการปวดได้มาก นอกจากนี้ควรเสริมแรงแกนกลางลำตัวแบบไม่รุนแรงเช่นท่าแพลงสั้นๆซิทอัพแบบช้าและควบคุม หรือโยคะพื้นฐาน สองถึงสาม ท่าที่ทำได้ทุกเช้าความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นจะช่วยพยุงแนวกระดูกสันหลังและลดความเมื่อยสะสม สุขภาพใจของคุณตอบสนองต่อบรรยากาศรอบตัวได้ไวจึงควรจัดสวนน้อยๆมุมสงบหรือโต๊ะทำงานให้เป็นที่พักสายตาลดสิ่งรกที่รบกวนสมาธิใช้แสงธรรมชาติให้มากขึ้นและกำหนดช่วงเงียบทุกวันสั้นๆเพื่ออยู่กับตนเองไม่จำเป็นต้องทำอะไรยากเพียงหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนับ หนึ่งถึงสี่ ตอนหายใจเข้าและ หนึ่งถึงหก ตอนหายใจออกซ้ำ สี่ถึงหก รอบก็ช่วยให้ระบบประสาทอัตโนมัติเข้าสู่โหมดผ่อนคลายได้แล้ว หากมีเรื่องกังวลให้จดใส่สมุดก่อนนอนเป็นรายการสิ่งที่ต้องทำในวันถัดไปสมองจะหยุดวนซ้ำและหลับได้ง่ายขึ้น การเดินออกกำลังกายเบาๆกลางแจ้งยามเช้าหรือเย็นที่อากาศไม่ร้อนจัดเหมาะกับคุณที่สุดในเดือนนี้เดินให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคุยได้ต่อเนื่องประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาที สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์แล้วค่อยเพิ่มระยะเวลาหรือความเร็วตามกำลังความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความหนักการได้เห็นท้องฟ้าต้นไม้หรือเสียงน้ำช่วยรีเซ็ตอารมณ์และเพิ่มความสดชื่น ตลอดวันถ้าฝนตกหรือออกไปไม่ได้ให้ใช้วิดีโอออกกำลังเบาๆในบ้านแทน เพื่อรักษาจังหวะที่วางไว้ไม่ให้ขาดตอน ปลายเดือนควรดูแลภูมิคุ้มกันด้วยการนอนพออาหารครบหลีกเลี่ยงดื่มหวานจัดและดื่มแอลกอฮอล์เกินจำเป็นล้างมือให้เป็นนิสัยและพกหน้ากากในพื้นที่คนแน่นสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวควรทวนตารางนัดตรวจยาอุปกรณ์และสังเกตสัญญาณผิดปกติเล็กๆน้อยๆตั้งแต่เนิ่นๆถ้ามีอาการไม่ปกติอย่ารอให้หนักค่อยพบแพทย์การเช็คเร็วแก้ได้ง่ายและสบายใจกว่าเสมอ โดยสรุปเรื่องความรักของคุณในเดือนนี้เติบโตจากความอ่อนโยนและการกระทำเล็กๆที่ต่อเนื่องความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ต้องการคำพูดหวานเสมอไปแต่ต้องการความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของกันและกัน ส่วนสุขภาพคือศิลปะของจังหวะให้ร่างกายได้พักให้ใจได้หายใจให้ชีวิตประจำวันมีระเบียบพอประมาณเมื่อคุณดูแลฐานที่เป็นเรื่องธรรมดาให้มั่นคงความรักจะปลอดภัยขึ้นความสุขจะอยู่ใกล้ขึ้นและร่างกายจะตอบแทนคุณด้วยพลังนิ่งๆที่ทำให้ทุกวันของกันยายนนี้ไหลลื่นอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหมาย เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎเป็นเดือนแห่งการประคองพลังน้ำให้ใสสะอาดและนิ่งลึกเป้าหมายของการเสริมดวงจึงไม่ใช่การเร่งคว้าผลลัพธ์อย่างฉับพลันแต่คือการค่อยๆชำระความเหน็ดเหนื่อยความกังวลและความผูกค้างในใจออกไปแล้วสร้างฐานพลังใหม่ที่มั่นคงอ่อนโยนและอบอุ่นเหมือนบ้านเคล็ดลับสำคัญคือให้เริ่มจากพื้นที่เล็กที่สุดคือหัวใจของตัวเองแล้วค่อยขยายออกไปสู่บ้านงานและความสัมพันธ์เมื่อต้นทานสะอาดกระแสชีวิตด้านอื่นๆจะใสขึ้นเองอย่างเป็นธรรมชาติเริ่มต้นเดือนด้วยการตั้งเจตนาอย่างเรียบง่ายในยามเช้าก่อนออกจากบ้านวางมือแนบอกหลับตาหายใจลึกๆช้าๆตั้งใจรับรู้ว่าคุณกำลังขอบคุณตัวเองที่พยายามมาถึงตรงนี้และประกาศในใจว่าตลอดเดือนนี้จะปกป้องความสงบของตัวเองเป็นอันดับแรกวิธีสั้นๆนี้ทรงพลังสำหรับชาวกรกฎเพราะเป็นสัญญาณภายในว่าใจปลอดภัยเมื่อใจรู้สึกปลอดภัย พลังเมตตาการให้อภัยและเสน่ห์ตามธรรมชาติจะฉายออกมาเองโดยไม่ต้องพยายามเกินเหตุ
พื้นที่บ้านคือหัวใจของดวงชะตาชาวกรกฎ จึงควรจัดระเบียบมุมที่ใช้งานทุกวันให้โล่งและอุ่นเช่นหัวเตียงโต๊ะทำงานหรือโต๊ะกินข้าวเก็บของที่หมดอายุทิ้งบิลเก่าเอกสารที่ไม่จำเป็นแล้วเช็ดด้วยผ้าชุบน้ำสะอาดผสมเกลือเล็กน้อยเป็นสัญลักษณ์ของการชำระพลังติดขัดวางแก้วน้ำใสหนึ่งใบในจุดที่คุณมองเห็นเสมอเปลี่ยนน้ำใหม่ทุกเช้า และบอกข้อความสั้นๆกับตัวเองว่าวันนี้ฉันเลือกความสงบและความอ่อนโยนน้ำที่ใสสะอาดจะเป็นเหมือนกระจกเตือนให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันไม่เผลอจมอยู่กับอดีตหรือความกังวลเกินควร สีสันที่หนุนพลังเดือนนี้คือเฉดอ่อนของน้ำและจันเช่นขาวมุกน้ำเงินอ่อนเขียวหยก และเทาเงินเลือกใช้ในเครื่องแต่งกายผ้าพันคอปกสมุดแท่นโทรศัพท์หรือปลอกหมอนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างเพียงแต้มสีเหล่านี้ในของชิ้นเล็กๆที่คุณหยิบจับทุกวันก็พอกลิ่นที่เหมาะคือกลิ่นสะอาดอุ่นเช่นกลิ่นดอกมะลิดอกกุหลาบอ่อนกลิ่นใบชาหรือกลิ่นข้าวใหม่จุดในช่วงหัวค่ำสั้นๆเพื่อปรับอารมณ์ให้ใจนิ่งก่อนนอนอย่าให้แรงจนฉุนเกินไปเพราะพลังของชาวกรกฎเติบโตได้ดีในบรรยากาศที่นุ่มนวล
การดูแลน้ำในบ้านช่วยกระตุ้นโชคของคุณได้ดีไม่ว่าจะเป็นการล้างแจกันเปลี่ยนน้ำให้ต้นไม้แก้ก๊อกน้ำหยดจัดมุมเหยือกน้ำดื่มให้สะอาดหรือวางชามน้ำเล็กๆไว้ที่ระเบียงเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ทุกครั้งที่ทำเกี่ยวกับน้ำให้ตั้งใจนึกถึงการปล่อยความกังวลและรับความสดใหม่เข้ามาแทน ช่วงหัวค่ำของวันจันทร์ยิ่งส่งเสริมพลังเพราะสอดคล้องกับดาวที่ดูแลชาวกรกฎคุณอาจเพิ่มการแช่เท้าในน้ำอุ่นที่ใส่เกลือหรือใบเตยสักครู่เพื่อปล่อยความล้าแล้วขอบคุณเท้าที่พาคุณเผชิญหน้าชีวิตทั้งวัน วิธีง่ายๆนี้ช่วยให้หลับลึกขึ้นและทำให้เช้าวันถัดไปเบาสบาย เรื่องความสัมพันธ์และความรักให้สื่อสารด้วยความชัดเจนแต่สุภาพใช้ภาษาง่ายๆตรงไปตรงมาอย่าปล่อยให้ความน้อยใจสะสมหากมีเรื่องค้างคาให้เขียนจดหมายถึงตัวเองก่อนระบายความรู้สึกทั้งหมดลงกระดาษโดยไม่ตัดสินแล้วค่อยย่อออกมาเป็นถ้อยคำสั้นๆที่จะพูดกับคู่รักหรือคนในครอบครัวการเขียนช่วยกรองอารมณ์ให้ใสขึ้นทำให้คุณพูดอย่างมีสติไม่ใช้ถ้อยคำที่บาดใจเกินจำเป็นสำหรับคนโสดให้ขยายวงพบปะผ่านกิจกรรมที่มีความหมายเช่นงานอาสาเวิร์กช็อปเสริมทักษะหรือวงสนทนาที่พูดคุยเรื่องการดูแลบ้านและชีวิตเรียบง่าย คนที่เข้ากับพลังของคุณจะสะท้อนผ่านความใส่ใจเรื่องเล็กๆและความสม่ำเสมอมากกว่าคำหวานใหญ่โต
ด้านโชคทางการเงินให้เน้นความเป็นระเบียบมากกว่าเสี่ยงสูงเริ่มจากจัดกระเป๋าสตางค์หรือซองใส่เงินให้สะอาดเลือกซองเฉดขาวมุกหรือเขียวหยกสำหรับเก็บเงินสำรองแล้วแบ่งเงินที่เข้ามาออกเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งใช้จ่ายจำเป็นส่วนหนึ่งออมฉุกเฉินและอีกส่วนหนึ่งลงทุนในทักษะ หรือเครื่องมือที่ทำให้งานของคุณดีขึ้นจริงทุกครั้งที่แยกส่วนให้ตั้งใจบอกตัวเองว่ากำลังปกป้องอนาคตของบ้านความตั้งใจชัดเจนจะเป็นแม่เหล็กดึงโอกาสที่เหมาะสมเข้ามาคุณอาจพกเหรียญบาทเดียวหรือเหรียญต่างประเทศที่มีลายคลื่นลายปลา หรือลายเรือไว้ในช่องเล็กสุดเป็นสัญลักษณ์ของการให้เงินไหลเข้าออกอย่างลื่นไหลไม่คั่งค้าง การทำบุญที่หนุนพลังเดือนนี้คือการดูแลแม่ผู้สูงวัยเด็กเล็กผู้ป่วยหรือสัตว์ที่ต้องการการพยุงดูแลการบริจาคคนมออาหารอ่อนผ้าอ้อมของใช้จำเป็นหรือค่าน้ำค่าไฟสถานสงเคราะห์เล็กๆคือการส่งพลังเมตตาแบบตรงจุดเพราะชาวกรกฎเชื่อมโยงกับความเป็นแม่และการหล่อเลี้ยงเมื่อคุณหล่อเลี้ยงผู้อื่นด้วยความตั้งใจจริงเส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตจะเปิดกว้างขึ้นอย่างนุ่มนวลอย่าลืมทำด้วยความพอเหมาะไม่เดือดร้อนตนเอง และทำด้วยใจที่เบาสบาย
เครื่องรางเชิงสัญลักษณ์ที่สอดคล้องกับพลังของคุณคือไข่มุก moonstone โรสควอตซ์หรือเปลือกหอยชิ้นเล็กๆไม่จำเป็นต้องราคาแพงเพียงชิ้นเล็กๆที่คุณสัมผัสแล้วรู้สึกอุ่นใจวางไว้ที่โต๊ะทำงานหรือพกติดกระเป๋าเพื่อเตือนให้กลับมาอ่อนโยนกับตัวเองยามเครียดให้หยิบขึ้นมาวางบนฝ่ามือหายใจลึกๆ สามถึงห้า รอบแล้วจินตนาการว่าความกังวลละลายลงเหมือนหยดน้ำบนทรายความนิ่งสั้นๆแบบนี้ช่วยรีเซ็ตอารมณ์ให้คุณตัดสินใจได้คมชัดขึ้น มารยาทแห่งความโชคดีในเดือนนี้คือการพูดคำขอบคุณให้บ่อยขึ้นขอบคุณคนที่ช่วยงานขอบคุณลูกค้าขอบคุณคนในบ้านรวมถึงขอบคุณตัวเองเมื่อทำสิ่งเล็กๆได้สำเร็จทุกครั้งที่คุณยอมรับคุณค่าของสิ่งที่มีพลังความพอใจ จะดึงดูดสิ่งดีๆให้ซ้อนเข้ามาอีกโดยไม่ต้องไล่ตามมากเกินไปลองใช้วิธีปิดวันด้วยการทบทวนสามสิ่งที่น่าขอบคุณก่อนนอนแล้วเขียน ไว้สั้นๆการบันทึกทำให้ใจสงบ และเป็นเหมือนคำสัญญากับจักรวาลว่าคุณพร้อมรับของขวัญชิ้นใหม่ด้วยความอ่อนน้อม การชำระพลังงานดิจิทัลก็สำคัญไม่แพ้บ้านลบรูปที่ทำให้หวนคิดลบเก็บข้อความที่ค้างคาใจไว้ในแฟ้มแยกต่างหากเพื่อตัดภาระบนหน้าจอจัดโฟลเดอร์งานให้เป็นระเบียบตั้งเสียงเตือนที่นุ่มไม่กระตุกใจเกินไปและกำหนดช่วงเวลาเงียบที่ไม่มีการแจ้งเตือนเพื่อให้สมองได้พักจริงๆวันละช่วงสั้นๆก็มีผลมากกับประสิทธิภาพและอารมณ์ของคุณ ช่วงกลางเดือนหากมีโอกาสสัมผัสธรรมชาติให้ตั้งใจฟังเสียงน้ำไม่ว่าจะเป็นฝนสายน้ำพุหรือคลื่นในคลิปเสียงสั้นๆหลับตาและปล่อยให้จังหวะสม่ำเสมอของน้ำพาใจให้ค่อยๆคคลายการยอมให้ตัวเองหยุดพักโดยไม่รู้สึกผิดคือคาถาลับของชาวกรกฎ เพราะเมื่อได้พักอย่างแท้จริงความคิดสร้างสรรค์และความกล้าตัดสินใจจะกลับมาอย่างเป็นธรรมชาติ ปลายเดือนให้ทำพิธีเล็กๆของบ้านในแบบที่คุณถนัดเช่นการจัดโต๊ะกลางบ้านด้วยดอกไม้ขาวหนึ่งแจกันข้าวสวยหนึ่งถ้วยน้ำสะอาดหนึ่งแก้วจุดเทียนเล่มเล็กในที่ปลอดภัยแล้วน้อมใจกล่าวถ้อยคำตั้งใจดีๆต่อบ้านต่อคนที่คุณรักและต่อตัวเองขอให้บ้านนี้เป็นที่พักอันอบอุ่นขอให้ใจของทุกคนในบ้านรู้สึกปลอดภัยและอ่อนโยนต่อกันขอให้การงานและการเงินไหลลื่น พอดีใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีแล้วดับเทียนอย่างสงบของที่จัดวางสามารถนำไปใช้ต่อได้ตามปกติความเรียบง่ายของพิธีคือหัวใจไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ของอุปกรณ์ เมื่อคุณทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอทั้งเดือนจะสังเกตได้ว่าความสัมพันธ์นุ่มนวลขึ้นการสื่อสารราบรื่นขึ้นงานที่เคยติดขัดเริ่มปลดล็อกอย่างไม่ฝืนรายรับไม่จำเป็นต้องพุ่งแรงแต่จะนิ่งขึ้นเป็นจังหวะที่เชื่อถือได้มากกว่าเดิมชาวกรกฎไม่ต้องพยายามเป็นคนแข็งกร้าว เพื่อให้โลกยอมรับเพียงซื่อสัตย์กับหัวใจอ่อนโยนแต่ชัดเจนรักษาบ้านให้เป็นที่ปลอดภัยแล้วใช้พลังเมตตาเชื่อมผู้คนและงานต่อกันอย่างประณีตเดือนกันยายนนี้จะกลายเป็นฐานที่มั่นคงให้คุณก้าวต่อไปอย่างภาคภูมิใจทั้งในเรื่องรักการงาน และความอุดมสมบูรณ์ที่ไหลมาอย่างพอดีและยั่งยืน ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้ชีวิตเต็มไปด้วยความอุ่นใจเหมือนบ้านที่มั่นคงขอให้ทุกก้าวที่เดินไปพบกับผู้คนที่มอบความเข้าใจและความจริงใจกลับมาขอให้การงานราบรื่นดั่งสายน้ำไหลไม่สะดุดงานที่ทำอยู่ได้รับการยอมรับผลงานเป็นที่ชื่นชมได้โอกาสใหม่ที่มั่นคงและต่อยอดไปสู่ความสำเร็จใหญ่ขอให้การเงินมั่งคั่งราย รับไหลเข้าไม่ขาดมือไม่พร่องจากสิ่งจำเป็นได้จับจ่ายใช้สอยอย่างพอดีและมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ขอให้ความรักอ่อนโยนโรแมนติก และเต็มไปด้วยความสบายใจคนโสดเจอคนที่ตรงใจ และพร้อมเดินไปด้วยกันส่วนคนมีคู่ให้เข้าใจกันมากขึ้นร่วมสร้างอนาคตที่มั่นคงแน่นแฟ้นสุขภาพแข็งแรงร่างกายเบาสบายจิตใจสงบสนปราศจากโรคภัยใหญ่โต ขอให้ทุกเช้าคุณตื่นขึ้นมาพร้อมพลังใหม่ทุกคืนคุณได้พักผ่อนเต็มที่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาครูบาอาจารย์และบุญเก่าบุญใหม่คุ้มครองคุณให้ผ่านอุปสรรคทั้งหลายด้วยปัญญาและกำลังใจ และได้พบแต่เรื่องดีๆที่ทำให้หัวใจคุณยิ้มได้ในทุกวันของเดือนนี้ค่ะ